เริ่มต้นซื้อขายหุ้นทำอย่างไร คำเตือน ข้อมูลในวิดีโอนี้จะทำขึ้นสำหรับพรีเซนต์ประกอบการเรียนเท่านั้น ไม่มีการชักชวนให้เล่นหุ้นหรือการลงทุนใดๆ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน ใช้แอปพลิเคชันเทรดหุ้นแอปไหนกันนะ มาดูกัน แล้วแอปพลิเคชันเทรดหุ้นแต่ละแอปต่างกันอย่างไรล่ะ แอปแรก Bitkub Bitkub เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการซื้อขายคริปโตเคอเรนซี ถัดไป Finansia Hero เป็นแอปของบริษัท Finansia คือโบรกเกอร์โบรกเกอร์หนึ่ง แอปถัดไปคือ Streaming ที่เราจะต้องใช้ซื้อขายจริง ถัดไปคือ K-Cyber Trade K-Cyber Trade เป็นของแอปกสิกรโบรกเกอร์ของกสิกร ถัดไปคือ Smart Advisor เป็นแอปพลิเคชันของ เอส ซี บี ถัดไปคือ Streaming Click to Win สำหรับมือใหม่เราจะต้องจำลองการซื้อขายหุ้นจาก Click to Win เรามาดูแต่ละตัวกันเลยนะครับว่าแต่ละตัวต่างกันอย่างไร ก่อนที่จะไปซื้อขายจริงครับ ตัวแรกเรามาทำความรู้จักและวิธีใช้งาน Click to Win กันนะครับ เมื่อเข้า Click to Win แล้ว เราจะเห็นหน้าตาของหน้าจอหลักนะครับ เราสามารถใช้ Account ของเราหรือว่าอีเมลของเราในการล็อกอินเข้าใช้งานเบื้องต้นได้สำหรับมือใหม่ ควรใช้แอปนี้เพื่อการทดสอบในการซื้อขายจริง เรามาดูวิธีการสมัครกันเลยนะครับ ผมจะเริ่มจากการใช้ Gmail ในการสมัครกรอก Gmail ของเราและ Password ของเรา ถัดไปกดติ๊กถูกเพื่อยืนยันการใช้บริการ เมื่อเราทำการสมัคร Click to Win เรียบร้อยแล้ว เราจะเข้าสู่หน้าหลักของแอปพลิเคชัน ทางขวาล่างคือยอดเงินสมมุติที่เราจะนำไปซื้อขายหุ้น สำหรับมือใหม่ให้ใช้ Click to Win ในการซื้อขายหุ้นก่อนนะครับ ก่อนจะถึงการซื้อขายหุ้น หาความรู้เบื้องต้นจากที่ไหนได้บ้าง มาชมกัน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน การเรียนรู้ในการซื้อขายหุ้นให้เข้าไปที่ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แล้วก็เรียนสามารถเรียนออนไลน์ได้นะครับ จะมีคอร์สต่างๆเปิดสอน เมื่อเพื่อนๆได้เรียนเสร็จแล้ว เมื่อผ่านแล้วก็จะได้ใบ certificate ตอนนี้เรามาซื้อขายหุ้นกันจริงๆดีกว่า ไปไปกัน อยากซื้อขายหุ้นจริงๆแล้วใช้แอป Streaming ยังไง และแล้วก็มาถึงการใช้แอป Streaming นะครับ เราก็จะเข้าไปที่หน้าแรกเมื่อเปิดแอปขึ้นมา จะเห็นข้างบนนะครับว่าเราใช้โบรกเกอร์ของที่ไหน แล้วเราก็ใส่ User และ Password ลงไปนะครับ ก็จะมีบอกว่าเราต้อง มีรหัสยืนยันสองชั้น เราจะใช้การสแกนหรือใช้ระบบสองชั้นของแอปพลิเคชันร่วมเข้ามานะครับ ถ้าเกิดใช้การสแกน คิว อาร์ Code ก็ใช้มือถือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย หรือว่าถ้าเกิดการยืนยันของมือถือ หก หลัก เราก็พิมพ์ในมือถือ หก หลัก แล้วจะเข้าสู่แอปได้ครับ เติมเงินเข้าพอร์ตทำอย่างไร มาถึงขั้นตอนการเติมเงินนะครับ ผมจะยกตัวอย่างของ เอส ซี บี นะครับ หัวข้อแรกผมไปที่แอป เอส ซี บี นะครับ แล้วผมก็เลือกการจ่ายบิล แล้วก็เลือกหัวข้อมลไทยพาณิชย์ แล้วเราก็ใส่รหัสของเรานะครับ เสร็จแล้วเราใส่บัตรประชาชนของเรา ผมเติมไป หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็กด Enter นะครับ เงินก็จะเข้าพอร์ตเรียบร้อยแล้วครับผม มาถึงการซื้อหุ้นกันนะครับ ในหัวข้อนี้ให้ดูตรงด้านท้ายนะครับ ตรงสีน้ำเงิน จะมีหัวข้อคำว่า buy อยู่ ให้กดติ๊กเข้าไปนะครับ แล้วพิมพ์ชื่อย่อของหุ้นนั้นก็คือ ซี พี โอ เสร็จแล้วเราเลือก volume เป็น หนึ่งร้อย ก็คือขั้นต่ำสุดในการซื้อหุ้น หุ้นตัวนี้ราคา หกสิบสองจุดเจ็ดห้า บาท เมื่อซื้อ หนึ่งร้อย หุ้นก็คือ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ให้เราใส่พิน หก หลักของเราไปนะครับ เสร็จแล้วเรากดที่ buy เสร็จแล้วจะมีการคำนวณให้ ผมจะให้ดูในรูปแบบมือถือด้วยว่าจะขึ้นกี่บาท เสร็จแล้วค่าธรรมเนียมก็อยู่ที่แต่ละโบรกนะครับ คราวนี้เราก็ได้ซื้อหุ้นในราคา หกพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อย หุ้นเรียบร้อยแล้วครับผม วิธีการขายหุ้นขายอย่างไรมาชมกันครับ หัวข้อข้างล่าง หัวข้อเซลล์ ให้เราติ๊กถูก เสร็จแล้วก็พิมพ์ชื่อของหุ้น วอลุ่มเราใส่ หนึ่งร้อย เสร็จแล้วเราก็ขายในราคา หกสิบสองจุดเจ็ดห้า บาท เราก็ใส่พินอีก หก หลักลงไปนะครับ แล้วเราก็กด Enter แล้วเราก็จะขายหุ้นได้ทันทีนะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาดูการถอนเงินออกจากพอร์ตหุ้นของเรา มาดูกันนะครับ การถอนเงินออกจากพอร์ตของเราขั้นต่ำคือ ห้าพัน บาทนะครับ เราไปที่ My Menu นะครับ จะมีหัวข้อของ เอส ซี บี Service นะครับ หรือว่า e-Service เราเข้าไปนะครับ จะมีคำว่าถอนเงิน เสร็จแล้วเราใส่ตัวเลขลงไปนะครับ ก็คือ ห้าพัน บาท ใส่ในบัญชีของเรา แล้วเราก็ตกลงครับ เท่านี้เราก็จะถอนหุ้นได้แล้วครับ ก็คือ T บวกสองนะครับ อีก สอง วันเราก็จะได้เงินครับ ไม่นับเสาร์อาทิตย์นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังการซื้อขายหุ้นของผมนะครับ ขอบคุณครับ